การลงทุนบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันนะครับต่อเนื่องสำหรับข่าวที่ตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยบุกเข้ายึดเวเนซุเอลานั่นเองนะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่แค่อีเวนต์เดียวนะครับที่ทำการบุกยึดแล้วก็จบไปโดยที่ไม่มีนัยยะแอบแฝงอะไรนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างที่ได้ <coughs> ให้ข้อมูลกันไปเมื่อวานนี้บ้างแล้วนะครับ ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันกับหลายฝ่ายไม่ใช่แค่ 2 ประเทศนี้นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องกับจีนด้วยนะครับที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่เบอร์หนึ่งเลยของเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยก็เป็น2ขั้วมหาอำนาจกันอยู่แล้วนะฮะก็พยายามจะหาลู่ทางเครื่องไม้เครื่องมือในการแบบตอบโต้ คานอำนาจกันอยู่ตลอดเวลา <coughs> นะครับ แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วแหละว่าเราจะมาอัปเดตเรื่องนี้กันนะครับ ว่าจะมีข้อมูลส่วนอื่นตรงไหนเนี่ยที่น่าสนใจมาติดตามเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยในแง่ของภูมิศาสตร์เอ่ยนะครับ ในแง่ของความขัดแย้ง แล้วก็นโยบายอะไรต่างๆ ระหว่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมีหลายอย่างน่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมี สิ่งน่าสนใจ <coughs> คำพูดหนึ่งนโยบายหนึ่งมาเล่ากันฟังนะครับ <coughs> โดยเรื่องราวเนี่ยแน่นอนว่าเริ่มต้นมาจากที่สหรัฐบุกเวเนซุเอลาแล้วก็เข้าคุมตัวนะครับคุณมาดูโรที่เป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับและตอนนี้ก็ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แหละที่สหรัฐบอกว่าเป็นต้นตอนะครับในเรื่องของยาเสพติดอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่แล้วก็ตามเนี่ยในเรื่องของวันนี้ที่เราจะเอามานะครับ เอามาเล่าให้ฟังกันนะฮะนั่นก็คือเป็น แนวคิดนะครับที่เขาเรียกว่า Monroe Doctrine นะครับแนวคิดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาจะเล่นคำนะครับเปลี่ยนตัว M เป็นตัว D นะฮะก็เป็นตามชื่อของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็น Donroe Doctrine นะครับซึ่งต้องบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันคือเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นมานานมากๆแล้วหลักร้อยปีแล้วนะครับแต่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็แอบพูดขึ้นมา mention ขึ้นมานะครับทำให้สื่อเนี่ยก็ตีความว่าเปลี่ยนชื่อเป็นรอบนี้โดนัลด์ทรัมป์เอามาดัดแปลงเป็น Donroe Doctrine นะครับ ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยมีความสำคัญและเกิดขึ้นมายังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า เกิดขึ้นมานะครับตั้งแต่ในช่วงของปี 1823 เลยนะครับ <coughs> ในช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐก็มีประธานาธิบดีคนที่ 5 นะครับที่ชื่อว่าเจมส์มอนโรก็เลยเกิดแนวคิดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะป้องกันการล่าอาณานิคมของยุโรปนะครับด้วยบริบทตอนนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุหลักที่เขาตั้งแนวคิดนี้ขึ้นมา Monroe Doctrine นะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่การแบ่งเขตอิทธิพลนะครับว่าในโซนของยุโรปเนี่ย ก็เราก็ไม่ยุ่งนะครับแต่ในเขต Monroe Doctrine เนี่ย เขตของอเมริกาเนี่ยยุโรปก็อยากเข้ามายุ่งนะครับก็เป็นการป้องกันอาณานิคมนั่นแหละว่า ส่วนของใครส่วนของมันนะฮะ โดยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับจะเป็นลักษณะของการแบ่งเขตดินแดนให้ชัดเจนแล้วก็เน้นลักษณะของการป้องกันซะมากกว่า นะครับ และผลลัพธ์เนี่ยก็ปรากฏว่าสหรัฐเนี่ยก็เริ่มเป็นพี่ใหญ่นะฮะ ขึ้นมาเริ่มมีอำนาจขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากนโยบายอันนี้ <coughs> นะครับแนวคิดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหายไปนานตั้งแต่ปี 1823 นะครับจนกระทั่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยที่สหรัฐบุกเข้ายึดเวเนซุเอลาเนี่ยและคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแนวคิดนี้เนี่ยก็มีความสำคัญและเขา ก็มีความชอบที่จะ ส <coughs> นับสนุนแนวคิดดังกล่าวนะฮะ ตามหน้าสื่อเนี่ยก็เลยเป็นการล้อคำการเปลี่ยนตัว M เป็นตัว D เป็น Donroe Doctrine นะครับซึ่งก็จะมีวิธีนะครับหรือลักษณะที่แข็งกร้าวกว่าแนวคิดเก่า Monroe Doctrine นะครับคือจากเดิมที่แค่ป้องกันเนี่ย ป้องกันทางฝั่งยุโรปแบ่งโซนของใครของมันไม่ต้องมายุ่งกันเนี่ย แต่จะกลายเป็นรอบนี้เขาอยากจะสกัดกั้นอิทธิพลของจีนและรัสเซียนะครับซึ่งเป็นคนละขั้วอำนาจกัน <coughs> นะครับ แล้วก็รอบนี้อาจจะเน้นไปที่ไม่ใช่แค่แบ่งเขตอิทธิพลว่าของใครของมันอย่ามายุ่งนะฮะแต่อาจจะเน้นเข้าครอบงำแล้วก็เข้าไปจัดการระบบระเบียบในภูมิภาคที่ตัวเองอยากได้นะฮะโดยใช้วิธีกำลังการทหารแล้วก็นโยบายอื่นๆที่เขาเคยได้ทำมาตลอดนะครับ <coughs> ซึ่งแล้วก็สรุปได้ออกมานะครับเป็น <coughs> แนวคิดประมาณ 4 อย่างนะฮะจาก Monroe to Donroe เนี่ยเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นลัทธิหรือว่าเป็นแนวคิดที่ได้หายไปนานมากแล้วฟื้นกลับขึ้นมาโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ มันก็เกิดมาเป็น 4 อย่างนี้นะครับสรุปออกมาเป็นในเรื่องของ aggressive primacy นะฮะเปลี่ยนจากป้องกันมาเป็นบุกจากการเชิงรุกเลยว่าอำนาจเด็ดขาดในภูมิภาคเนี่ยเรามีสิทธิ์เข้าไปรุกนะครับ <coughs> แล้วก็เพื่อที่จะแอนตี้จีนกับรัสเซียนั่นแหละนะครับอิทธิพลของฝั่งนั้นออกจากลาตินอเมริกานะครับ แล้วก็สิ่งนี้คือค่อนข้างสำคัญเลยคืออาจจะมองว่าเป็น จุดประสงค์เขาก็ได้นะครับวิธีการที่เขาจะได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยรอบนี้ <coughs> เขาก็เน้นไปที่การเข้าควบคุมทรัพยากรทางยุทธศาสตร์นะครับ strategic resource ต่างๆทั้ง อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเขาเข้าไปยึดเพื่อที่จะบริหารอุตสาหกรรมน้ำมันจากเวเนซุเอลาซึ่งมีน้ำมันสำรองเนี่ยมากที่สุดของโลกนะครับ <coughs> รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆเนี่ยอย่างเช่น rare earth ที่เขาต้องบอกว่ายังเสียเปรียบจีนอยู่แต่ก็พยายามจะหาช่องทางที่จะแบบลดการพึ่งพาแร่ rare earth จากจีนอยู่เรื่อยๆนะครับ เรื่องของทรัพยากรเนี่ยดูเหมือนว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงสหรัฐเนี่ยจะให้ความสำคัญมากขึ้นในยุคนี้ ส่วนอันที่4เนี่ยก็แน่นอนว่าจะเป็นนโยบายในเรื่องของการสกัดกั้นนะครับยาเสพติดที่ชายแดนสหรัฐนั่นเองนะฮะ ข้อ3กับข้อ4เนี่ยเราก็จะออกมาเริ่มเห็นนะครับตามหน้าข่าวเรื่อยๆนะฮะว่า นอกจากเวเนซุเอลานะครับ ที่เขาได้ยึดไปแล้วและต้องการทรัพยากรอย่างน้ำมันเนี่ยนะครับมาเป็นของตัวเองนะครับ อันนั้นก็คือเข้าเกณฑ์ข้อที่3นะฮะ ควบคุมทรัพยากรนะครับแล้วก็โคลอมเบียเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเข้าเกณฑ์อีกเหมือนกันนะครับเข้าเกณฑ์หนึ่งเลยคือเข้าเกณฑ์ในแง่ของภูมิศาสตร์นะครับที่เขาเป็นประเทศในอเมริกาใต้ที่เดียวที่ติดกับฝั่งซ้ายติดแปซิฟิกฝั่งขวาติดแอตแลนติกนะฮะมันก็จะเป็นเชิงจุดยุทธศาสตร์ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ โคลัมเบียเนี่ยอาจจะเข้าข้อที่4ด้วยก็คือในเรื่องของปราบปรามยาเสพติด นะครับโคเคนนะฮะที่โดนัลด์ทรัมป์เขาอ้างเหตุผลว่าอย่างนั้นว่าจะปราบปรามนะครับ ซึ่งเวเนซุเอลาเนี่ยโคลอมเบียเนี่ยเขาติดกันนะครับ ส่วน กรีนแลนด์เนี่ย คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาก็บอกว่าอยากจะได้กรีนแลนด์ซึ่งกรีนแลนด์เนี่ยเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของเดนมาร์ก นะครับ และการที่เดนมาร์กเนี่ยอยู่ในสมาชิกนาโต้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าจะวุ่นวายถ้าสหรัฐที่เคยสนับสนุนนาโต้กันมาตลอดเนี่ยไปเกิดใช้กำลังการทหารเหมือนกับเวเนซุเอลาเนี่ยบุกเข้าไปยึดกรีนแลนด์ ทำให้เดนมาร์กเนี่ยที่อยู่ในสมาชิกนาโต้เนี่ยอาจจะใช้ ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นสนธิสัญญาว่าถ้าประเทศไหนในนาโต้เนี่ยถูกลุกลานเนี่ยก็จะ ถือว่าถูกลุกลานทุกประเทศในนาโต้แล้วก็จะช่วยกันตอบโต้นะฮะก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐเขาสนับสนุนนาโต้กันมาตลอดทั้งอาวุธอะไรต่างๆนะครับและถ้าเกิดเขาจะบุก สมาชิกนาโต้อย่างเดนมาร์กเพื่อยึดกรีนแลนด์ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลยจะค่อนข้างเห็นเป็นภาพรวมนะครับตั้งแต่ที่เขาเคยให้แถลงแล้วแหละว่า ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าใครจำกันได้นะครับอยากจะเอาแคนาดามาเป็น state ที่51นะฮะ แล้วก็บุกยึดกรีนแลนด์เนี่ยจนถึงรอบเนี้ยเขาก็เริ่ม mention มาอีกรอบหนึ่งหลังจากเวเนซุเอลานะครับ และถ้าใครจำกันได้เนี่ยก็บอกว่าอ่าวของอ่าวเม็กซิโกเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าวอเมริกาบ้าง ปานามาเปลี่ยนชื่อเป็นปานามากาบ้างอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยเป็นภาพหลายๆส่วนที่ <coughs> ค่อนข้างจะ เอามาปะติดปะต่อกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็หลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องกันกับ Monroe Doctrine นะครับที่สื่อเล่นกันเปลี่ยนจากตัว M เป็นตัว D นะฮะ ด้วย จุดมุ่งหมายหลายๆอย่างนะครับมันก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นว่าเขาอาจจะเอาจริงก็ได้กับแนวคิดนี้นะครับ นี่ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เราเอามาให้ติดตามกันนะครับว่าภาพรวมเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพที่ลุกลามกันนะฮะ มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับในอนาคตนะครับไม่ใช่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสหรัฐเขาก็พยายามที่จะบีบเวเนซุเอลาเนี่ยให้ตัดสัมพันธ์กับจีนและรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับที่มีการซื้อน้ำมันนะฮะเวเนซุเอลาเนี่ยก็ส่งน้ำมันให้จีนนะครับแล้วก็จีนกับรัสเซียเนี่ยก็เป็นเจ้าหนี้เบอร์ต้นๆของเวเนซุเอลาด้วยเหมือนกันความสัมพันธ์แบบนี้ทางการค้าอะไรต่างๆเนี่ยสหรัฐก็บีบให้ตัดสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจซะนะครับรวมถึง4ประเทศอื่นๆด้วยอย่างอิหร่านแล้วก็คิวบานะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มจะเข้าทางกับนโยบายที่เราเริ่มเห็นกันตามหน้าข่าว Donroe Doctrine ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับทางในเรื่องของ anti จีนรัสเซียวันนี้ก็เห็นข่าวแล้วว่าเขาพูดแล้วนะครับ แล้วก็เน้นการเข้าครอบงำนะครับพื้นที่ที่เป็นทรัพยากรนะฮะอย่าง <coughs> rare earth ที่อยู่ในกรีนแลนด์ก็มีนะครับหรือว่าน้ำมันที่อยู่ในเวเนซุเอลานะครับ ก็เลยเป็นภาพประมาณนี้ว่าเขาน่าจะมีปฏิบัติการอะไรบางอย่างในใจเขาแหละแล้วก็น่าจะค่อยๆเริ่มทีละอย่างสองอย่างมาหลังจากนี้นะครับ ก็ลักษณะทิศทางนะฮะ ของราคาเนี่ย ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแน่นอนว่าเขาก็จะตอบสนองในเชิงบวกแหละต่ออีเวนต์อะไรต่างๆที่เข้ามาในเชิงที่ มีความเสี่ยงนะครับภูมิรัฐศาสตร์ การที่เขาโจมตีบุกกันอะไรเนี่ยแน่นอนว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะปรับตัวขึ้นนะครับรวมถึง silver ที่เป็น hard asset เหมือนกันนะครับเป็นโลหะมีค่า precious metal เบอร์ 2รองลงมาจากทองเนี่ยก็จะมี correlation หรือความสัมพันธ์เป็นทิศทางเดียวกันก็จะตามกันมานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ <coughs> อาจจะต้องมองเป็นภาพกว้างหน่อยละว่าจากเดิมเนี่ยที่เรามองแค่ว่าอีเวนต์ในเรื่องของ geopolitical risk เนี่ยหรือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์มันอาจจะมาก็มาทองก็ขึ้นบทจะไปทองก็ลงแรงๆอะไรแบบนี้ เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นไม่กี่ครั้งนะครับแต่หลังจากนี้เราอาจจะต้องมองเป็นภาพกว้างมากขึ้นแล้วว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมี roadmap ระยะยาวนะครับในเรื่องของ Donroe เนี่ยที่เปลี่ยนจากมอนโรเป็น Donroe Doctrine นะครับ ก็อาจจะลามไปสู่การ สร้างอำนาจจากการยึดภูมิภาคอื่นๆอีกที่มันเข้าเงื่อนไขของเขานะครับที่มี resource ต่างๆทรัพยากรธรรมชาตินะฮะหรือว่าจุดภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่มัน ติดกับทั้งสองฝากเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีของในแง่การค้าด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีอีกหลายๆภูมิภาคกรีนแลนด์บ้างโคลัมเบียบ้างอาจจะลามไปถึงคิวบาฝั่งข้างล่างบ้างนะฮะ ก็ต้องรอดูว่าอาจจะเกิดการ ตึงเครียดแบบนี้อีกได้ในอนาคตนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยยังอยู่แค่เวเนซุเอลาเท่านั้นนะขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่ายังไม่ได้มีการแผ่ขยายความกังวลหรือว่ากำลังการทหารเนี่ยยังไม่ได้มีการบุกนะครับ ประเทศอื่นนอกจากเวเนซุเอลาแต่อย่างใดแต่ที่ได้เล่ากันมาเนี่ยคือเป็นภาพใหญ่ว่ามันมีความเสี่ยงอีกหลายประเทศมากๆที่อาจจะโดน แทรกแซงโดยสหรัฐเหมือนกับเวเนซุเอลาถ้ามันเข้าเงื่อนไขในเรื่องของ Donroe Doctrine นะครับของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่เอาแนวคิดนี้กลับมาใช้นะครับดังนั้นแล้วการลงทุนของเราเนี่ยก็จะต้องแบ่งแยกว่าในระยะยาวเนี่ย โอเคว่าเราต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจด้วยที่ลิงก์ไปกับนโยบายอย่างดอกเบี้ยเฟดนะครับแต่ระยะสั้นในช่วงนี้ก็มีอีเวนต์ในเรื่องของเวเนซุเอลาขึ้นมานะครับเราก็ต้องรอดูว่าแรงซื้อจากเรื่องนี้อีเวนต์สั้นๆเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเบาลงบ้างหรือยังนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็บอกว่าภาพใหญ่โอเคแหละว่ามันมีความตึงเครียดมากขึ้นละในโซนแบบ อเมริกาใต้นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าแค่เวเนซุเอลาเนี่ยเอาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับมันอาจจะไม่ได้มีอะไร <coughs> ที่รุนแรงไปมากกว่านี้แล้วนะครับนอกเหนือจากว่า โดนัลด์ทรัมป์หรือว่าทางฝั่งของทหารของสหรัฐเนี่ยจะมีการออกมาพูดว่า เตรียมการที่จะเข้าแทรกแซงประเทศอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากเวเนซุเอลานะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ เราก็มองว่าแรงซื้อทองคำนะสินทรัพย์ปลอดภัยจากเรื่องเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้ที่จะหมดแล้วเราพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าเรื่องนี้มัน panic buy มาแค่วัน 2 วันแรกนะครับแล้วก็ถ้าดู time frame ราย daily เนี่ยอย่างที่เราบอกว่าวันจันทร์เนี่ยเรื่องนี้สดใหม่เลย panic buy ขึ้นมานะครับแต่ปฏิบัติการเนี้ยเขาทำแค่วัน 2 วันแล้วก็จบเลยจับกลุ่มประธานาธิบดีของทางฝั่งเวเนได้เลยนะฮะต้องบอกว่ารวดเร็วและถ้าเรื่องมันจบเนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะโดนขายทางออนไลน์สลับกลับมาได้สำหรับทองคำนะสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะครับ มันก็จะมีความต่างจากรัสเซียยูเครนที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อบุกกันไปบุกกันมามีเจรจาสันติภาพเจรจาไม่ได้ล่มทองก็ขึ้นมีข่าวว่าจะดีลได้ทองก็ลงอะไรแบบนี้มันค่อนข้างต่างกันเรื่องนี้ก็คือแบบบุกยึดจบเลย เราก็ประเมินว่าแรงซื้อจากเรื่องนี้มันค่อนข้างจำกัดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ ถ้าเรามาดูในส่วนของแนวต้านทางเทคนิคนะครับเราดูทองคำกันก่อนนะครับเพราะว่ามันลิงก์กับ geopolitical risk โดยตรงนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เราก็จะเห็นว่า เมื่อวานเนี่ยต่อจากที่เราประเมินว่ามันชนแนวรับ 4,444 เลยเนี่ยนะฮะเป็นแนว Fibonacci นะครับ ยืนได้แล้วก็มองว่าเด้งมาได้รอบหนึ่งตามแนวรับแนวต้านทางเทคนิคทรงที่มันยก low ยก high แบบนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยมันก็ขึ้นมาได้ตามแผนเราก็เมื่อวานเราเน้นแค่ทำกำไรระยะสั้นๆนะครับซื้อด้านล่างไปขายด้านบนมี upside ประมาณ40เหรียญ นะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาตามแผนของเราแล้วก็ติดอยู่ที่แนวต้าน 4,000 4484 4491 ตรงเนี้ยมันเป็นแนวที่มัน cluster ซ้อนกันอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ติดอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ มีฉลับไปบ้างแต่ก็ชัดเจนว่าไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีสัญญาณ hidden bull div นะครับ ราคายก low RSI ทำ lower low เนี่ย แต่ขึ้นมาก็มี bear div อยู่ 2 รอบติดเลยนะครับทำ high 2รอบแล้วก็มี bear div กดลงมาเนี่ยทั้ง 2 รอบนะครับ และสัญญาณ bearish divergence เนี่ยก็จะถูก confirm ถ้ามันหลุด low นะครับ ซึ่ง low ล่าสุดเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ครับ 4,444 นั่นแหละนะฮะ ถ้าเอาเป็นแนวรับเดิมเลย หรือเอาเป๊ะๆ low เดิมเลยคือ 4442 low นี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไปตามรูปแบบที่เราวิเคราะห์เมื่อวานว่า แรงซื้อทองคำ panic buy ในเรื่องของเวเนซุเอลาเนี่ย upside จากเรื่องนี้เรามองว่าเหลือไม่เยอะแล้วเมื่อวานนี้นะครับ และภาพเทคนิคเนี่ยก็ใกล้แนวต้านทางเทคนิคด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยเป็นภาพที่เน้นว่าซื้อขายทำกำไรระยะสั้นตามกรอบนี้นะครับ และพอมันย่อตัวลงมาเนี่ย มันโดนแรงขายลงมาก็กลับมาทดสอบจุด low นี้ละนะครับ ยังไม่ได้ทำหลุด low นะครับ อย่างชัดเจนมีฉลับลงไปบ้างนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องน่ากังวลละว่าเราจะไม่เล่น buy อย่างมั่นใจเหมือนกับเมื่อวาน เมื่อวานอ่ะเรายังพอมีความมั่นใจประมาณหนึ่งนะครับว่ามันจะด้วยทรงของราคาทรงของ RSI เนี่ยมันยังไปได้ต่อนะครับ เพราะมันยังไม่ถึงแนวต้านแต่พอถึงแนวต้านแล้วติด และแอบจิ้มจิ้มทำ lower low แล้วเนี่ย สัญญาณ bear div เนี่ยอาจจะเริ่มทำงาน <coughs> นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าใครจะรอซื้อนะครับ ภาพเทคนิคเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นคล้ายๆกับภาพพื้นฐานที่เราวิเคราะห์กัน <coughs> ว่าแรงซื้อจากเรื่องนี้พอหมดปุ๊บก็อาจจะโดนแรง take profit สลับกลับเข้ามาบ้างในระยะสั้นนะครับ <coughs> รอซื้อเนี่ย <coughs> อยากจะให้รอดูที่แนว 4,404 นะครับ ตรงที่เขาทำ double top ตรงนี้แล้ว breakout ขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยแนวซื้อตรงนี้แถวๆนี้เรามองว่าไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะครับ ถ้าจะเอาแนว safe safe หน่อยเนี่ย อยากจะให้รอแนวนี้เลยเป็นอย่างน้อยนะครับ 4404 นะครับ ซึ่งถ้าแนวนี้เอาไปอยู่เนี่ยนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยอาจจะไปทดสอบกรอบล่างของทิศทางขาขึ้นชุด time frame 4 ชั่วโมง ชุดใหญ่เลยตั้งแต่ตุลาคมปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ก็สักประมาณ 2 เดือนกว่าๆเนี่ย มันก็จะมีกรอบอยู่ที่เป็นขาขึ้นนะฮะอาจจะต้องลงไปรอที่กรอบล่างเลยนะครับ รอซื้ออีกทีนึงเนี่ย ถ้าหลุด 4,404 นะครับ อาจจะต้องลงไปรออีกสัก 30 ถึง 60 เหรียญนะครับ ที่ 4333จนถึง 4,300ถ้วนๆนะครับ ก็เป็น demand zone ชุดนี้ที่เขางัดขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เป็นกรอบล่างของทิศทางขาขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยภาพรวมวันนี้เราก็สรุปได้สำหรับทองคำนะครับว่า ส่วนของพื้นฐานนะครับที่ได้บอกไปแล้วว่าตั้งแต่เมื่อวานว่าแรงซื้อจากเรื่องเวเนเนี่ยอาจจะเริ่มเบาๆละ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เขาบุกยึดจับกุมเรียบร้อยจบภายในวันเดียวแล้วก็ต้องรอว่าถ้ามันลุกลามไปภูมิภาคอื่นจีนออกมาตอบโต้หรือว่าเขาบุกเพิ่มเติม ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะฮะ ว่าจะบุกประเทศอื่นๆบ้างนะครับเพื่อยึดกรีนแลนด์เพื่อควบคุมยาเสพติดในโคลอมเบียอะไรแบบนี้เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะค่อยปะทุอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เรื่องแรงซื้อในสินทรัพย์ปลอดภัยจากเรื่องเวเนเนี่ยเริ่มเบาแล้วก็เริ่มจะหมดแล้วแนวซื้อตอนนี้ 4444 เนี่ย ที่เราซื้อกันเมื่อวานเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ค่อย safe สักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอการย่อตัวลงดูก่อนนะฮะเพิ่งหลุดแนวที่เขาแบบกำลังไต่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 ขึ้นมาด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยภาพเทคนิคก็ค่อนข้างสอดคล้องกันว่าติดแนวต้านปุ๊บก็ย่อลงมานะครับกลับมาที่แนวรับที่เดิมเลยแล้วก็แอบฉลับ ทำ lower low เราด้วยนะครับ ก็ระวังการพักตัวสักรอบนึงเป็นอย่างน้อยนะครับแนวที่จะ safe safe หน่อยเนี่ยสำหรับคนซื้อเนี่ยคือ 4404 นะครับและถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยต้องไปรอกรอบด้านล่างเลยนะฮะ ที่เป็นชุด demand zone นะครับแล้วก็เป็นกรอบล่างของขาขึ้นทำแบบ4ชั่วโมงแล้วก็ค่อยเข้าซื้อกันที่2โซนนี้นะครับ ส่วนถ้าใคร trading ระยะสั้นเนี่ยอยากจะเล่นฝั่ง sell บ้างนะครับสถานะขายบ้างเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะลุ้นได้บ้างเหมือนกันนะครับถ้าใครสายที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยเนี่ย อยากจะได้รอบที่มันกลับตัวลงนะครับก็ ถ้าเชื่อใน bearish divergence และลงมาทำ lower low หลุดลงมาแล้วเนี่ยนะครับจะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับจังหวะเด้งขึ้นมาและไม่ทำ high ใหม่เหนือ high เดิมเนี่ยนะครับแถว 4,500 ที่เป็น high เดิมนะฮะหรือว่าแบบ 4484 4491 ที่เป็นแนวต้านของเราเนี่ยถ้ามาขึ้นมาอีกรอบแล้วทำ lower high แบบเนี้ย และมี pattern การกลับตัวลงเริ่มแบบทิ้งไส้เริ่มมีแท่งแดงใหญ่ๆนะฮะก็ปรากฏว่าเล่น sell ได้เหมือนกันแล้วค่อยลงไปรอดูว่าจะหลุด 4444 หรือเปล่าจะหลุดไม่หลุด ไม่หลุดก็แบ่งปิดฝั่ง sell ไปนะฮะซื้อขึ้นมาทำอะไรระยะสั้นไปหรือว่าถ้าหลุดเนี่ยถือ sell ต่อลงไปถึง 4404 เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นภาพรวมประมาณนี้ว่าเราอาจจะไม่ได้หวังให้ขึ้นพรวดพลาดทำ new high ทะลุไป 4550 เหมือนกับช่วงที่เขาแบบวิ่งมาแรงๆวันจันทร์100 กว่าเหรียญอะไรแบบนี้เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะครับคาดหวังว่า ขึ้นได้แต่มีความเสี่ยง มากกว่าเมื่อวานนะครับด้วยหลายๆอย่างที่เราอธิบายไปแล้วถ้าหลุด low เนี่ยต้องระวังว่า bear div เนี่ยจะทำงานแล้วก็ลงไปอย่างน้อยแบบ40เหรียญ นะครับ แต่ถ้าหลุด 4,404 เนี่ย มันก็downside เปิดไปอีกถึงแบบ 70 เหรียญเลยตามแนวทางเทคนิคนะฮะประมาณนี้นะครับ ส่วน Silver นะครับก็จะเป็นทิศทางที่มีความคล้ายคลึงกันกับทองคำบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามีการเหวี่ยงเนี่ยค่อนข้างแรงกว่าทองคำพอสมควรนะครับ จากเมื่อวานที่เรามองว่าเป็น rising wedge นะครับ เป็นสามเหลี่ยมที่บีบกรอบบีบค่อยๆแคบลงแคบลงนะฮะ และตัว RSI เนี่ยก็ ไม่ค่อยมีสัญญาณ bear div ที่ชัดเจนเหมือนทอง ทองก็จะแบบขึ้นมามี bear div ขึ้นมามี bear div แต่จะเห็นว่า ตัว Silver เนี่ยนะครับ RSI ยก high ขึ้นตามราคานะฮะ ก็เป็นการ convergence กันปกติ ยกเว้นยอดล่าสุดตรงนี้ นะครับ ที่เขาทำ high ต่ำลง นะครับ ก็มันมีแค่ divergence แค่ลูกตรงนี้แหละนะครับสำหรับตัว Silver นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในทิศทางของการย่อตัวลงหลังจากนั้นนะครับ เหมือนกันกับทองคำนั่นแหละเพียงแต่ว่า กรอบเนี่ยค่อนข้างผันผวน คือแบบรอบแรกเนี่ยมีแอบทะลุ rising wedge ขึ้นไปก่อน และรอบ2เนี่ยหลุดลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ กรอบของ Silver ว่า มันก็จะมีความผันผวนมากกว่าทองคำนะครับ และด้วยแนวที่ เขาเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยจากแนวต้านสำคัญที่เราดูเมื่อวานนะครับ เบรกขึ้นมาแต่ก็หลุดกลับลงมาข้างใต้แนวนี้เนี่ย มันก็เลยจะเป็นค่อนข้างเสี่ยงกว่าทองคำนะครับ ในการแบบอ่านทิศทางแนวโน้มเนี่ยก็เป็นทิศทางที่ดูได้ยากกว่าทองนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะ เล่นนะครับด้วยทฤษฎีเดียวกันกับทองคำนะครับ ตัวเทคนิคต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันมากนะครับ แต่ด้วยความสำคัญที่มันไปในทางเดียวกันนะครับ rising wedge ที่เรามองว่าอาจจะมีฉลับขึ้นไปบ้างเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเริ่มกลับลงมาแล้วนะฮะ มี bear div ในช่วงของ rising wedge แบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เป็นไปในเชิงลบแง่ของเทคนิค นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมองเหมือนกันนะครับสำหรับ Silver ว่า แนวตรงนี้อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยในการเข้าซื้อนะครับ แนวเข้าซื้อที่ปลอดภัยสำหรับ Silver เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยขอลงไปสัก 76 นะครับ ก็เป็นแนวฟิโบนัชชีเก่า นะฮะ เป็นแนวระยะสั้นนะครับ 76 ซึ่งถ้ามันเอาไม่อยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องลงไปรอดูที่กรอบด้านล่างเลยนะฮะที่ 73.76 นะครับ เป็น high รอบแรกหลังจากที่ RSI เนี่ยเกิด bullish divergence ด้านล่างตรงนี้ นะครับเนี่ยเส้นเขตตรงนี้ นะครับ การที่เขาทำ higher high ครั้งแรกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแนวสำคัญในอนาคตว่าถ้ามันย่อกลับลงมารอบนึงแล้วยืนได้เนี่ย ก็จะเป็นแนวรับรอซื้อดังนั้นแล้วเนี่ย สายรอซื้อกับแนวรับที่safe safe เนี่ยหลังจากที่มี bear div หลุด rising wedge ลงมาเนี่ย คือ 76 กับ 73.76 นะครับ ตรงเนี้ยไล่ซื้ออาจจะทำได้ยาก ถ้าจะทำต้องเล่นสั้นมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ ก็มองว่ากลับลงมาอยู่ใต้แนวต้านแล้วนะครับ 79.8 นะฮะก็จะเป็นแนวที่เรากลับมาดูแล้วว่าถ้าเป็น false break เนี่ยแล้วไม่ผ่าน 79.8 หรือในโซนแบบ 80 ถ้วนๆเนี่ย มีโอกาสย่อตัวลงมาได้รอบหนึ่งนะครับหรือต่อให้วิ่งไปแรงๆเนี่ยมันก็จะผันผวนนะครับแล้วก็จะมีแนวต้านสำคัญคอยขวางอยู่ที่ 83.45 นะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยยังคาดการณ์ได้ยากกว่าทองคำสำหรับ silver นะครับในช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนนะครับในทิศทางที่พยายามจะปรับตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ก็แอบหลุด rising wedge เริ่มมี bear line 1ชั่วโมงแล้ว นะครับเราก็เลยมองว่ารอซื้อเนี่ย2แนวรับข้างล่างเนี่ยอาจจะ safe มากกว่านะครับระยะสั้น ก็เล่น sell ได้แต่ถ้าจะ bet sell ลุ้นกลับตัวเนี่ยเรามองว่าไป bet ฝั่งทองเนี่ยมันมีแนวโน้มที่แอบชัดเจนกว่า silver นะครับ silver เนี่ยรอซื้อน่าจะชัดเจนกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าทองคำรอซื้อเนี่ย ก็เช่นเดียวกันนะครับว่ารอ2แนวรับตรงนี้จะเป็นแนวซื้อที่ risk reward ค่อนข้างจะคุ้มหน่อยนะฮะชัดเจนทั้งคู่กับการรอซื้อในภาพหลักสำหรับทองคำและ silver 2แนวรับด้านล่างนะครับ แต่ถ้าจะเสี่ยงเล่น sell ใน pattern technical เนี่ยนะครับเราไปเสี่ยงฝั่งทองคำดีกว่าเรามองว่าโมเมนตัมมันค่อนข้างแย่กว่า silver นะครับ เนี่ยมี bear div ชุดยาวๆแต่ silver มีแค่ก้อนเล็กๆอะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าจะ bet sell ใครชอบสวนเทรนเนี่ยเสี่ยงรับความเสี่ยงสูงๆเนี่ยมา bet กับทองดีกว่าแต่สาย safe เนี่ยก็คือเข้าซื้อได้ตามปกตินะครับที่แนวรับด้านล่าง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เรื่องเนื้อข่าวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยังช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากหน้าข่าวก็อาจจะติดตามทางฝั่งของสหรัฐเวเนซุเอลาเป็นหลักนะครับรวมไปถึงท่าทีของจีนรัสเซียที่เป็นเจ้าหนี้เบอร์ใหญ่นะครับของเวเนซุเอลาว่าจะตอบโต้ยังไงรวมถึงท่าทีของสหรัฐนะครับที่เคยเกริ่นไปแล้วว่า โคลอมเบียก็มีในเรื่องของยาเสพติดเหมือนกับเวเนกรีนแลนด์เป็นจุดยุทธศาสตร์แล้วก็แถมมี rare earth ที่สหรัฐอยากได้จากจีน อยากจะเอาเรื่องนี้ไปคานจากจีนอยู่ซึ่งตอนนี้เขาเสียเปรียบจีนที่มี rare earth แบบครองแบบสัดส่วน market share แบบ เรียกได้ว่า 70-80% ของทั่วโลกเนี่ยจีนเนี่ยครองอยู่สำหรับ rare earth นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าสหรัฐจะขยายอำนาจเนี่ยต่อไปหลังจากเวเนซุเอลาหรือเปล่านะครับถ้าในระยะสั้นเนี่ยยังจบแค่เวเนเนี่ย นะฮะก็จะอาจจะเห็นการพักตัวของสินทรัพย์ปลอดภัยได้บ้างในระยะสั้นนะครับแต่เรื่องนี้มันเริ่มเป็นเรื่องภาพใหญ่มากขึ้นละอาจจะเป็น roadmap ระยะยาวของโดนัลด์ทรัมป์ที่เริ่มพูดถึงแนวคิด Monroe Doctrine นะครับมากขึ้นนะฮะเป็นแนวคิดที่อาจจะต้องจับตาในระยะยาวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเหลือการลงทุนนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับติดตามการไลฟ์ได้ใหม่ทุกวันช่วงเย็นเวลาประมาณ 5 โมงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ